ฮ่าเช้าวันนี้อากาศมันสดใสจังเลยว่ะ
หยุดนะ
เฮ้ย
ข้าไม่ได้จะถามเจ้า
มีอะไรเหรอครับพี่
เจ้าพอมีร้านไก่ตัน หรือร้านเติมเกมที่ไม่โกงไม่แกนบ้างไหม
เฮ้ยนึกว่าจะเรื่องอะไร ถ้าร้านเติมเกมก็ร้านนี้เลยครับ ขั้นเทพมีบริการกิฟผลปีศาจและแท่มต่างๆ rate ถูกใจ แถมยังมีราดไก่ตันให้เลือกอีกมากมาย และเกมอื่นๆอีกเพียบ
โอ้โหถ้าคุ้มขนาดนี้เอาใจผมไปเลย ไปขอตังค์แม่เติมเกมดีกว่า
เออ ลิงก์เว็บใต้คลิปนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใส่กางเกงในขายาวทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการผจญภัยของโซโล อี พี ที่สองกันแล้ว อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ผมขอบตาดำเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือผมฟาร์มไม่ได้นอนเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มผจญภัยผมมีรูปภาพมาทายทุกคนครับ สัตว์ในรูปนี้คือสัตว์อะไรคิดคำตอบไว้ในใจภายในสามวิหนึ่ง สอง สามผิดครับคือจระเข้ เริ่มต้นมาภารกิจที่หนึ่งผมได้มาฝึกฝนวิชาดาบกับลูกกระจอกของไอ้ไดมอนด์ฝึกฝนจนเลเวลถึงเจ็ดร้อยห้าสิบผมก็สามารถเข้าไปกระชากคอเสื้อหัวหน้าของพวกมันได้แล้วครับ เจ้าบังอาจมาร์กที่มาที่ถิ่นของข้าไอ้เจ้าโซหลงหลงทางมาหาข้าได้ยังไงเนี่ยฮะบังอาจมาว่าพี่โซหลงของข้าหลงทางงั้นเหรอพี่โซหลงอ่ะไม่เคยหลงทางแม้แต่ครั้งเดียวมีแต่หลายครั้งเจ้าเข้าใจผิดคนแล้วแหละ
เอาเฮ้ยคนภาคตกลงเองอยู่ฝั่งใครกันแน่เนี่ย
เออโทษทีครับพี่ชาย
อ่ะเฮ้ยตายไปซะไอ้โง่ หลงทางอ่ะไม่น่าใช่แต่หลงเธออ่ะไม่แน่
อาหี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 หลังจากนั้นผมก็ออกเดินทางมาจัดการกับเด็กข้างไข่ของไอ้โดฟามิงโกจนเลเวลของผมเลื่อนขั้นจนสู้กับไอ้เบลามี่ปี้ขี้ได้ครับ
ในที่สุดข้าก็เจอตัวเจ้าสักทีไอ้หวัง
จี้ปี้เอาเฮ้ยตีข่อยเฮ็ดยังอ่ะข่อยไม่ใช่หวังปี้จี้ข่อยชื่อเบลามี่ปี้ขี้ต่างหากล่ะเฮ้ยบางหำจำผิดคนแล้วการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดมากและในที่สุดพี่โซโลของเราก็สามารถเอาชนะเบลามี่ปี้ขี้ไปได้ครับ
ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยนะเจ้าหลงจื้อจี้ที่ข้าจำชื่อเจ้าผิดคนน่ะ
เอฟ
สุ่มเลยสุ่มเลย ผลไรผลซ้ายด้วยหูยอยากได้ โลอยากได้วางวางสวย มีไปเร็วไปเร็ว หวานเจี๊ยบแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
หลังจากนั้นผมก็มารับ quest กับบาโทโลมิโอมันให้ผมไปกระทืบลูกกระจอกของโดฟามิงโกเป็นจำนวนห้าสิบตัว
ขอมาโลจัดให้แค่ห้าสิบตัวมันยังน้อยไปสำหรับพี่โลอะครับ
เออว่าแต่พี่โลแค่ไปติดโม้จากใครวะเนี่ยภารกิจต่อไปมันให้ผมมาจัดการกับเบลามี่ปี้ขี้อีกครั้งอย่าอย่าอย่าตาย เฮิบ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 เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็ออกเดินทางไปหาคนขายดาบและในที่สุดเราก็ได้ดาบเล่มแรกของเรามาแล้วครับทุกคนขอจ่ายสดไม่ผ่อนครับเฮีย ดาบเล่มแรกของเราก็เป็นดาบสังไดนะครับไปตามหาเล่มต่อไปกันต่อเลยครับหลังจากนั้นผมก็ตามเก็บดาบของโซโลได้มาทั้งหมดเลยครับ ภารกิจต่อไปผมได้มาจัดการกับพวกทหารเรือที่เกาะต้นไม้จนเลเวลของผมสามารถสู้กับบอสของพวกมันได้ครับถึงเจ้าจะใช้ดาบเหมือนข้าแต่คำว่านักดาบอันดับหนึ่งต้องมีแต่ข้าผู้เดียวศึกแห่งการดวลเดือดของนักดาบสุดตึงได้เริ่มต้นขึ้นวิชาดาบที่พี่โซโลได้เรียนมาอยู่เหนือวิชาดาบของพลเอกฟูจิโทระและในที่สุดพี่โซโลของเราก็สามารถเอาชนะพลเอกฟูจิโทระไปได้ครับ บาดแผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบเส้นทางต่อไปคือที่ลงดันเห็นพี่โซโลเกบนมาว่าอยากได้ฮาคิเป็นสีผมเลยจัดให้แกเลยครับ จัดไปเลยพันห้าผมเลยเดินทางต่อมาที่เกาะสุสานหลังจากนั้นผมก็ฝึกวิชาดาบอย่างบ้าคลั่งจนกล้ามขึ้นนิ้วและในที่สุดเลเวลของพี่โซโลก็พุ่งทะยานไปถึงเลเวล หนึ่งพัน เลยครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาฟาร์มต่อที่เกาะหิมะผมฟาร์มจนเลเวลของผมสามารถเดินทางไปยังเกาะต่อไปได้เลยครับ ดูทรงตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่โลของเราจะมีเรื่องกับผลพระนะครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ผลพระแล้วไงโดนดาบแทงตูดเข้าไปถึงกับล้มทั้งยืน หลังจากนั้นผมก็ออกเดินทางต่อแล้วก็แวะมาทำเผ่ามนุษย์ วี สอง ที่เกาะต้นไม้ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงแต่นี่แพงจริงผมได้มาฟาร์มต่อที่เกาะสองขั้วแต่ดูเหมือนว่าพี่โลของเราจะดึงดูดส้นตีนเป็นอย่างมากผลแมกมาไม่รู้มาจากไหนเปิดทีพี่โลเกือบตายเปิดแล้วจะหนีไปไหนหรอฮะแมกมาฮะ ตายหาใจโง่ ในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้าสักทีพลเอกสายฟันสโมเกอร์แอสวีเดการต่อสู้กับพลเอกสายควันเป็นไปอย่างดุเดือดแต่ความโหดมันก็เทมาฝั่งพี่โลเป็นฝ่ายเดียวเลยครับควันบุหรี่ก็เหมือนคนหลายใจที่ทำร้ายใครทีละหลายคนเยสโคตรเฉียบคำคม Google ผมเลยมาจัดการกับโดฟามิงโก้ วี สอง ต่อเลยครับเพลงดาบระบำวัดเซาหลินใจ ตาย ในที่สุดก็ได้เวลาแล้วครับที่ผมจะรวมดาบทั้งสามเล่มให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันจัดไปเลยครับเสียไปอีกสองล้านได้มาแล้วครับ triple คาตานะสามดาบสุดเท่หลังจากนั้นผมก็ออกเดินทางมาที่เกาะเรือผีต่อผมได้ฝึกฝนวิชาดาบและก็จัดการกับเหล่าโจรสลัดที่แอบอยู่ในเรือ ให้ได้ที่เสียงหนวดดำเฉยเลยผมเลยรีบสตาร์ทเรือและพุ่งตรงไปยังเกาะหนวดดำมันคงได้เวลาแล้วสินะที่ข้าจะก้าวข้ามเจ้าเจ้าหนวดดำ ศึกแห่งการต่อสู้กับหนวดดำได้เริ่มต้นขึ้นโดยมีผมเป็นตัวเปิดเราโจรสลัดมารวมตัวกันเพื่อจะแย่งชิงผ้าคลุมสุดหายากและผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ได้ ผมเลยออกเดินทางมายังเกาะปราสาทน้ำแข็งต่อแต่ว่าไปทำไมเกาะปราสาทน้ำแข็งมันดูแปลกๆจังครับหรือว่าผมมาผิดเกาะแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมมาถึงเกาะปราสาทน้ำแข็งผมก็ฟาร์มโหดเหมือนโกดตู่จนเลเวลของผมสามารถสู้กับบอสคุซันได้ครับขออนุญาตกลายร่างเป็นร่างเปิดโหมดเอาจริง ผมเลยใช้เพลงดาบเปิดศึกในการต่อสู้วิชาที่ผมฝึกฝนมาทำให้ผมอยู่เหนือคุซันเป็นอย่างมากและในที่สุดผมก็สามารถเอาชนะบอสคุซันไปได้ครับ ส่วนเรื่องการสะสมดาบพี่สโลแกก็ไม่เคยพลาดแม้แต่เล่มเดียวเลยครับ
ของฟรีแบบนี้เฮียชอบเกาะต่อไปก็เป็นเกาะสุดท้ายแล้วช่วยกดไลค์ให้พี่โลกันหน่อยแล้วเด็กๆ
อันนี้โซโลหรือพระเอกอินเดียกันแน่วะเนี่ยในที่สุดภารกิจของเราก็เดินทางมาถึงเกาะสุดท้ายของโลกที่สองแล้วครับบอกตรงนี้เลยว่าโลกที่สามคงสุดกว่านี้แน่นอนครับ มั่งจื้อจีเคยกล่าวไว้ว่าจุ้งลั่งจีจู้จ่าจู้จี้จ่อจู้จี้จ่าเจ๋อจื้อจื้อจื้อจี้แปลเป็นไทยว่าถ้าใจเราเป็นหนึ่งเดียวกับดาบเราจะตัดได้แม้แต่เหล็กที่หนาที่สุดไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันพูดเอาเท่ไปงั้นแหละและในที่สุดผมก็จัดการบอสตัวสุดท้ายของโลกที่สามไปได้แล้วครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ที่โลกที่สามสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย